วันนี้ AAS Harley-Davidson จะมีทริปนะครับ วันนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ศรีราชานะครับ เป็นบรรยากาศทริปวันเสาร์ขี่รถตัวเองเป็น Road Glide ตอนนี้เราลอง Street Ultra
เขวนะเนี่ย
เขวนะเนี่ย
เขาล่ำลือมาว่า Road Glide กับ Street Glide ตัวจบ เราจะดูว่ามันจะจบไหมโดนป้ายยาเต็มที่คันหมดเลยครับตอนนี้คันมาก
ขี่ง่ายเลยอ่ะ คือแบบแค่แต่นิดเดียวพร้อมพร้อมไปอย่างเงี้ย
ฝนตกเลยพี่ไม่กลัวไม่ฝนฮาร์เลย์ไม่ช็อกโกแลต
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับทริป Let's Ride Sunset Chasers ครับ วันนี้ AAS Harley-Davidson พร้อมกับลูกค้าด้านหลังครับ จะมีทริปนะครับ วันนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่ศรีราชานะครับ เป็นบรรยากาศทริปวันเสาร์ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามบรรยากาศกันยาวๆใน Let's Ride Sunset Sunset <laughs> ครับผมไป
I'm a pretty bad kid.
เอส Let's Ride Sun Chaser
Chaser เชอร์อะไร
อ่าสวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับเบียร์ครับ
สวัสดีครับนนท์ครับ
ไปกันกี่คันเหรอครับ ก็ทีมเซลล์แล้วก็ทีมงาน marketing ที่เตรียมช่างภาพอะไรไปถ่ายให้ลูกค้าด้วยก็ประมาณ สิบห้า คันครับ ส่วนบรรยากาศบรรยากาศดีนะ เจอครบทุกองค์ประกอบของสำหรับทริปนี้ไปถึงตอนเช้าเลยร่มรื่น สวยเลยบรรยากาศลมเย็นสบาย ออกไปได้หน่อยแดดเปรี้ยง ไปได้สักพักขากลับฝนตกหนักๆอะไรเงี้ยคือครบเลยครับสำหรับทริปนี้
ทริปนี้เราไปกันที่ศรีราชานะครับสะพานชลมารควิถีไปคาเฟ่ออนสะพานกัน แล้วก็กินข้าวเย็นดูพระอาทิตย์ตกขากลับออกมาเจอฝนนิดหน่อยอย่างที่พี่นัทบอกเรียกว่านิดได้ไหม
ไม่
เรียกว่านิดได้ไหมก็ไม่แน่ใจ
เรามีการ test ride นะครับสำหรับรถใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หลายรุ่นเลยที่เราเตรียมไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Glide Street Glide Ultra Street Bob Fat Boy Low Rider เอส ที ซึ่งโมเดล สองพันยี่สิบห้า เนี่ยมีพร้อมแล้วที่ เอ เอส ของพวกเราเนี่ยแวะเข้ามา test ได้เลยนะ
พวกกูไม่ต้องพูดแล้ว ผมขี่ใช้เป็นตัว Street Glide Ultra ที่เป็นตัวใหม่เลยครับ สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าเรามีช่างภาพซ้อนผมไปด้วยและดูแลทริป เพราะฉะนั้นนั่งสบายเพราะว่าตากล้องเราต้องถือถือกล้องสองมือแล้วก็ต้องแซงขึ้นแซงลงเพื่อที่จะดูความเรียบร้อยของของแถวขบวนนะครับแล้วก็ให้ช่างภาพได้ถ่ายรูปเก็บภาพพี่ๆทุกคนที่มาร่วมแจมในทริปนี้ของเราด้วยครับหนักมีอยู่แค่สองอันคือตอนคนซ้อนขึ้นรถกับตอนยกรถขึ้นแค่นั้นเองสอง สองครั้งจะขี่ Sportster S กับขี่อันนี้เหมือนกันเลยครับไม่เหมือนก็คืออันนี้สบายกว่ามีคนซ้อนด้วยสบายทั้งคนขี่คนซ้อนนะสบายจริงๆ
ก็ของผมเป็น Fat Boy ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ จริงๆ Fat Boy ปี ยี่สิบห้า ก็แก้ปัญหาทุกอย่างที่เจอมาในปีเก่าๆ เบาขึ้น อัตราเร่งดีขึ้น โช้คดีขึ้น ที่สำคัญไม่พูดไม่ได้ทริปนี้เราเจอฝนนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้ใช้ rain mode ค่อนข้างโอเค รอบหน่วงลงชัดเจน มั่นใจปลอดภัย
รถที่ผมขี่ไปนะครับก็จะเป็น Low Rider เอส ที ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ต้องบอกด้วยว่าปกติผมมักจะชอบเรียกรุ่นนี้มันว่าตัวจบประเทศไทย เพราะว่ามันตอบโจทย์ทุกสภาพถนน จะขี่ทางไกลก็ได้ขี่ในเมืองใช้ทุกวันก็ได้ ที่สำคัญพอมันเป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเนี่ยมันมีโหมดการขับขี่มาให้ซึ่งเรียกได้ว่าสนุกมากครบจบ ไม่ว่าจะเป็น road rain อย่างที่คุณเดียได้บอกไปนะครับหรือสปอร์ตก็หูเอาอยู่ เพราะว่าขากลับเราโดนฝนหนักมาก ที่สำคัญคือรถเขาเนี่ยแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็ขี่สนุกมากๆ อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยมาลองกันเยอะๆครับ
ถึงแล้วครับกับฝน นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าน่าจะเป็นฝนปรอยๆ ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่ออนสะพานศรีราชาเหรอพี่เบิร์ด
อ่า
ณสะพานชลมาศวิถีชลบุรี
ชลบุรี
ชลบุรีตอนนี้ก็พี่ๆดื่มกาแฟทานขนมจุกจิกจุกจิกเดี๋ยวเราจะไปทานมื้อเย็นกันแบบจัดเต็มกับอีกที่หนึ่งหลังจากที่พี่ๆดื่มกาแฟเสร็จเดี๋ยวเขาจะไปลองครับลองรถโมเดล ยี่สิบห้า นะหลายคนขี่รุ่นหนึ่งมา อยากจะลองอีกรุ่นหนึ่งวันนี้ทีมงาน เอ Staff ขี่มาด้วยเป็น demo มาให้พี่ๆได้ลองกันเนี่ยยังดูเนี่ย
โอ้ยถือว่าได้ออกทริปแล้วยังได้ลองรถใหม่อีกหลายๆรุ่น
ใช่หลายๆรุ่นเผื่อว่าจะชอบหรือไม่ชอบยังไงตอนแรกพี่ขี่อะไรมาครับขี่รถตัวเอง
Road Glide ครับ
ขี่รถตัวเองเป็น Road Glide ตอนนี้เราลอง Street Ultra
เขวนะเนี่ย
เขวนะเนี่ย
ของครบด้วยครับลองนี่คนขี่ อาร์ จี ลองแล้วรีวิว เอส จี นี่เป็นไง ฝนตกเลยพี่จากใจไม่เป็นไรไม่กลัวไม่ฝนฮาร์เลย์ไม่ช็อกโกแลต
นะนี่ก็เป็นบรรยากาศสบายๆที่พี่ๆเขาได้มาลองกันในวันนี้รอติดตามเพราะว่าวันนี้มันคือ Let's Ride Sunset Chasers เราจะดูพระอาทิตย์ตกกันยามเย็นริมทะเล แต่ดูจากฝนปล่อยๆจะเห็น ที่แน่ๆเราทานมื้อเย็นพร้อมกันครับในทริปทริปนี้แล้วก็เดินทางกลับพร้อมกันไป
สูงกว่าครับสูงกว่าค่าเดิม
สวัสดีครับพี่หนึ่ง เมื่อเช้าเมื่อเช้ามากับรุ่นไหนครับ
เอ่ออะไรนะ
รถ
Road Glide Road Glide Road Glide โดนป้ายยาเต็มที่คันหมดเลยครับตอนนี้คันมากคันมาก
ปกติใช้รุ่นอะไรอยู่ครับ
Fat Boy ครับผมเขาล่ำลือมาว่าอะไรนะ Road Glide กับ Street Glide ตัวจบ เราจะดูว่ามันจะจบไหม
แต่ว่าตอนนี้คันแล้ว
คันมาก
แล้วนี่เหมือนจะลองรุ่นอื่นได้ไหมครับ
นี่ครับเดี๋ยวก็ลองลอง Street Glide ดูมันมันจะหนักอะไรไหมเพราะบางทีเราก็เดินทางไงเรื่องเรื่องมันคันอ่ะพูดตรงจริงรถมันขี่ดีทุกรุ่นแหละแต่เราคัน
เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่อย่างเดียว
เปลี่ยนไม่ได้พี่มันต้องซื้อเพิ่ม
นี่
ไม่ได้ค่ะพี่ของต้องซื้อเพิ่มค่ะ
ขี่ง่ายอ่ะ โอ้คันเร่งลื่นมากเลยอ่ะพี่ ขี่ง่ายเลยอ่ะ
ร้อยสิบเจ็ดพร้อมพุ่งไปแล้วเหลือเฟือ
จริงจริงค่ะ
เหลือเฟือ
คือแบบแค่แต่นิดเดียวพร้อมพร้อมไปอย่างเดียว
มี
พี่สันติ Fat Boy เมื่อกี้เป็นไงครับ
โอเคฮะผมขับ ตัวใหญ่เนาะ touring มาแล้วก็ feeling ของ Fat Boy ก็อารมณ์ประมาณว่าถ้าขับทางไกลก็น่าจะสู้ touring ไม่ได้เนาะแต่ว่าสำหรับสำหรับขับเท่ๆเหมือนอาโนในเมืองอะไรประมาณนี้
ก็ยังสะดวกสบายอยู่
ก็ยังสะดวกสบายโอเค
เครื่องยนต์เป็นไงบ้างพี่
โอเคนะเร่งทันใจดี
นิดนึงไม่ได้นิดนึงเพิ่มนิดนึงแต่รู้ว่ามันมันแรงขึ้นอีกนิดนึง
แรงแล้วแล้วแต่สไตล์ใครนะผมว่าใครอาจจะชอบสไตล์ขับเท่ๆไม่ต้องขับไกลผมมาแนะนำตัวนี้นะเครื่องก็ขึ้นตามมือดีแต่มันอยู่ที่โหมดด้วยเนาะโหมดที่เราเล่นเลนโหมดสปอร์ตอะไรพวกนี้นะ
เมื่อกี้ได้ลองเล่นโหมดไหมพี่
ลองลองเล่นนะลองเล่นเมื่อกี้พอรอบแรกก็เล่นถ่ายวิดีโอก่อนแต่ว่ารอบหลังลองอัดดูโอเค
ติดใจไหม
ไม่อยากมีหลายคันเหมือนกันแต่ต้องทุนทรัพย์
เป็นไงบ้างครับพี่ Street Glide Ultra
Ultra ขับสบายครับเหมาะสำหรับเดินทางยาวๆหลายๆจังหวัดอะไรเงี้ยสบายเลยครับเบาอาการดีครับอาการดีตัวเนี้ยแปลกนะทั้งที่หน้ามันก็หนักนะแต่เวลาเวลาเราขับไปแล้วมันเบาอ่ะมันเบามันเบากว่า รถจริงนะรถจริงยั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 งหนักกว่าด้วยการดีไซน์ตำแหน่งการนั่งอะไรเงี้ยแล้วแฮนด์มันทำให้แบบให้มันเบาเวลาเวลาขับขี่
ถือว่าโดนเส้นไหมพี่
โอ้โดนเลยครับโดนเลยตอนแรกแล้วเพิ่มตังค์นี่นั่นเลย
ครับก็สำหรับทริปนี้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทุกๆทริปเลยที่เรามีการจัดกิจกรรมขึ้นมาก็ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เข้ามาร่วมแจมทริปกับเราในทุกๆทริปนะบางท่านก็เห็นกันมาทุกๆทริปเลยก็มาแจมกันมาขี่รถใหม่ๆด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมาสนุกมากินข้าวไปทริปไปได้ขับขี่อ่ะเจอประสบการณ์ต่างๆพร้อมกันแล้วก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆจริงๆที่มาร่วมร่วมแจมทริปเราทุกๆทริปเลยครับ
สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่กำลังสนใจ Harley Davidson ของเรานะครับสามารถแวะเข้ามาดูรถจริงได้ที่ AAS Harley Davidson ของพวกเราทั้ง สาม สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นวิภาวดีเมโทรหรือว่าพัทยานะครับเพราะงั้นเนี่ยรอรับสายอยู่นะ
ติดตามข่าวสารของเราได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook รวมไปถึง TikTok และ YouTube ด้วยครับ หรือว่าเพจหลักของเซลล์ทุกๆท่านนะครับ
ฝากเพจแต่ละคนนะฮะ
โหเพจกูชื่อเพจอะไรวะ <laughs> นึกถึงฮาร์เลย์คิดถึง เอ เอส ครับ
เอ เอส the name you can touch
รอรับสายอยู่นะ
I'm a pretty bad kid.